ขอดูหน้าผีปอบหน่อยค่ะ เอาจริงๆแม่ผีปอบเนี่ยหน้าตาสะสวยก็มีนะคะ เหมือนกับพี่นุ่นเอง เฮ้ย อันนี้ไม่ได้หลอกตัวเองนะ แต่หมายถึงว่าผีปอบเนี่ยหน้าตาสวยๆ เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยใครจะไปรู้ล่ะว่าเธอเป็นปอบนะคะ มันมีปอบหลายแบบนะ มีปอบที่แบบว่าเอาไว้หลอกตอนกลางคืนนะคะ กับปอบที่เป็นปอบไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืนก็เป็นปอบนะคะ ไอ้ที่เป็นทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะน่ากลัวนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยายแก่ค่ะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาก็จะไม่ปรากฏตัวให้เห็นกันง่าย ๆนะคะ แต่ว่าคนแก่เนี่ยก็จะอยู่แต่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเวลาที่บ้านไหนเนี่ยไม่ยอมออกไปข้างนอกอ่ะก็แปลว่าบ้านนั้นแหละค่ะมีปอบอยู่ นี่นะคะคือหน้าตาของปอบที่แบบว่าเขาสมมุติขึ้นมาให้มันคล้ายๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาว่าไม่เล่น เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะเจอปอบก็ได้ค่ะ บางทีนะป้าข้างบ้านเราอาจจะเป็นปอบแต่เราอ่ะไม่รู้ก็ได้นะ กดไลค์ด้วยนะคะเล่าให้ฟังแล้ว